มาจ้าทุกคน เราจะทำการล้างเห็ดปวกเห็ดตาบเห็ดตาบ เห็ดตาบคุณตานะคะ มานมาน มานคัก อังซะไหนเนาะ อังก็เอมได้ไหนเด้
ก็ยังแถบเปิงแต่ปืนตัวบริ
เออ เดี๋ยวเรา เลือกก่อน ว่าตัวเหมาะกันยังตัวเหมาะนี่นี่นี่อันนี้ปิ้งเซฟแบบนี้ มกกะเซฟจ้า เอออันก็พูดได้ไหน เรียแบบเรียมพูดอ่ะ
พูดละเสียนะทำเสียถึง
ดูสิน้องพีนเห็ดคุณตา คุณตาไปหาเห็ด สมใจเรา เราไปหาเห็ด เกือบเต็มค่ะตรงนี้ ตะกร้าเป็นแบบนี้ ถึงนี่เลยค่ะใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ใช่ไหม เราจะล้างเห็ดโอเค